สวัสดีนะคะ
ฮัลโหลแล้ว
อย่างเมื่อคืนน้องเพิ่งลงรูปไปป่ะ
ค่ะ
เมื่อคืนเพิ่งลงรูปไป
ลงรูปเมื่อคืน
ใช่แซ่บไหมคะ
อ่า
<laughs>
ความรักเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ค่ะ โอเคค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะ เป็นความรักที่เหมือนกับสายน้ำอะค่ะ มันก็ go with the wave อะค่ะ
ตอนนี้เขา มาไทย
อยู่ไทยค่ะ เขาอยู่ที่ภูเก็ตค่ะ หนูกลับมาทำงานก่อน เพราะหนูต้องมาทำงานให้ Central ค่ะ
รู้จักกันได้ยังไงติช่ากับคน
จ๊ะ
เรารู้จักกันได้ยังไงกับ
รู้จักจาก mutual friends ค่ะ เราไปโบว์ลิ่งด้วยกัน
อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็แบบปิ๊งกันเลยค่ะ
ปิ๊งกันเลย
ค่ะ
อันนี้กี่เดือนแล้วครับติช่ากับคนนี้
คนนี้เหรอคะ มันเป็นปีแล้วนะคะพี่
อ่า
ใช่ใช่ใช่หนู ใช่ค่ะแบบเป็นปีแล้วค่ะ เป็นปีแล้วแบบ almost 2 years เกือบ2 ปีแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้มันมีเรื่องปัญหาไหมที่แบบไม่ได้มาเจอกันเลยเพราะว่าช่วงโควิดอะไร
ใช่ค่ะ เป็นช่วง long distance relationship อะค่ะ ก็ไม่ได้มาเจอกัน ก็เขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ หนูอยู่เมืองไทยอะค่ะ
อ่าแต่อย่างกับคนนี้คือเขามาที่ไทยเพื่อที่จะมาหาเราหรือว่ามาทำอะไรของเขาด้วย
ค่ะเขาหลงรักผู้หญิงไทยคือหนูนี่เองแล้วเขาก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่อะค่ะ
อ่า
อ๋อย้ายมา
ใช่ ใช่
คือเป็นเพราะเราเลยเขาถึงมา
สวยมาก
เพราะเราอย่างเดียวเลยเหรอ
เป็นเพราะเราอย่างเดียวเลยเหรอคะ
สวย
ใช่เพราะหนูคนอ่ะพี่ค่ะ มันไม่มีคนอื่นแล้วค่ะ
อ่า
ค่ะเพราะหนูค่ะ
คือเขาจะมาอยู่ที่ไทยเลยแบบมาซื้อบ้านซื้ออะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ อ๋ออ๋อไม่ค่ะ อยู่ด้วยกัน
อ๋ออยู่ด้วยกัน
ค่ะ in the condo ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง take care อะไรยังไง
Yeah เขา nice ค่ะ เป็นมีความเป็นผู้ใหญ่เยอะอะค่ะ แล้วก็มีคนเป็นคนที่สงบกว่าเราเยอะเลย ก็เป็นแบบยิงกับแยงอะค่ะ
หยินกับหยาง
ยิงกับหยางหรือเปล่า
พอ
แสดงว่าเหมือน
พอเขาเป็น
มันเอาออกด้วยไม่ได้ใช่ไหมมันคั่นไม่ได้ใช่ไหมโอเค
คือ นิสัยเข้ากันได้เลยใช่ไหม
ค่ะเป็นหยินกับหยางค่ะ
ต้องปรับอะไรเยอะไหมคะพอเขาแบบโตกว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเราอะไร
ใช่ค่ะ ก็มีหลายอย่าง คือติช่าเนี่ยเป็นคนเหมือนกับอารมณ์ร้อนบ้างแบบค่อนข้างเยอะค่อนข้าง hyper ค่ะ ก็คือต้องมีบางครั้งที่มาเจอกันตรงกลางแบบโอเคแบบเธออย่างนี้ฉันอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าเขาเข้าใจเราค่อนข้างเยอะก็เลยเขาเป็นความมีผู้ใหญ่สูงมาก เราก็เลยแบบรู้สึกโตขึ้นด้วยค่ะอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
แต่ความแซ่บก็คือสูสีกันไปในทิศทางเดียวกัน
หนูแซ่บกว่าค่ะ
อ่า
ค่ะ
เขายอมให้เราใส่แบบ
ได้เต็มที่ไหมเป็นตัวของตัวเอง
Yeah, คือเขาแค่แบบกันโป๊ให้เรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าโอ้แบบนมหลุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับแบบว่าใส่อะไรให้มันแบบดีๆหน่อย แต่ว่าคือไม่ได้แบบว่าโอ้เธอต้องห้ามออกไปตรงนี้นะเธอต้องห้ามทำอย่างนี้นะห้ามเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่แบบเขาให้เราเป็นตัวเราได้ค่ะซึ่งดีมากค่ะ
แสดงว่ากับความรักครั้งนี้ก็คือ happy เลย
Yeah หนูก็ happy ทุกครั้งค่ะ
อ่า
จนกับก่อนตอนจบก็ sad นิดนึง <laughs> แต่ส่วนมากก็ happy อะค่ะ
1 ปีมีทะเลาะกันบ้างไหมครับ
ทะเลาะค่ะทะเลาะค่ะ
ใครเริ่ม
อ๋อหนูค่ะ ค่ะไม่ก็คือเหมือนกับคู่รักมันก็อาจจะธรรมดามีแบบว่าเอ้ยอาจจะเถียงกันส่วนมากจะไม่ได้ทะเลาะกันแบบรุนแรงแต่ว่าเถียงกันพูดนู่นพูดนี่ไม่เข้าใจอะไรกันค่ะแต่ว่าส่วนมากแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลตอนจบก็นอนหลับฝันดีอย่างเดิม
อย่างกับคนนี้ใครจะเป็นคนขอแต่งงานก่อนติช่า
ฮะ
อยากกับคนนี้ใครจะเป็น
I don't even know girl หนูยังไม่คิดไกลขนาดนั้นนะคะ
อ่า
ไม่อย่าง
ไม่แต่เขามาแล้วไงเขามา
อ่ะ
เขามาแล้วไง
อยู่ไทย
เขามาแล้วก็อาจจะอยากแบบลงหลักปักฐานกับเรา
เออเขามาอยู่เพื่อเราแล้วไง
แต่มันคนละเรื่องกันอ่ะมันยังหยินกับยางอะค่ะ
อ่า
อย่า ก็อย่า
มันคนละอย่างกันนะหนูไม่พร้อมจะแต่งงานค่ะพี่ถามอย่างกับมันใกล้อ่ะ ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้ยังสนุกกับการใช้ชีวิตอย่างนี้ไปก่อน
ค่ะหนูจะสนุกตลอดไปด้วยค่ะ ไม่แต่ไม่ได้บอกว่าจะ never แต่งงานแต่ว่าแค่ไม่ได้ใกล้จะแต่งงานนะคะเพราะฉะนั้นคนถามมันก็อุ้ย my god เขาย้ายมาเราจะแต่งงานกันมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
อันนี้เขาย้ายมาคือ ปักหลักที่ไทยเลยจริงๆแบบติช่าหรือว่าเขามาแค่แบบ1 ปี 6 เดือนอะไรเงี้ย
เออยังไงอะเอาเขามาจริงๆ
ไม่หมายถึงว่า
แล้วบ้านเขาที่นู่น
ไม่หมายถึงว่าเขามาอยู่ถาวรเลยไหม
เขามาทำงานที่นี่เลยใช่ไหม
ย่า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 ค่ะค่ะค่ะอ๋อขอโทษทีเหมือนว่าเขามาจริงๆหนูแบบว่าก็จริงสิ
แสดงว่าเขาก็คิดถึงอนาคตกับเราไว้แล้วว่าจะอยากมีครอบครัวอยากแบบ
เออ เขาบอกไหมคะเขาบอกไหม
หรือเขาอยากอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่รู้ค่ะแต่ของหนูก็เรื่อยๆค่ะ
จริงๆเรามีวางแผนกับเขา
หนูไม่วางค่ะ
แล้วเขาวางไหม
ประสบ
หนูไม่รู้ว่าเขาวางหรือเปล่าค่ะ
ประสบการณ์มันทำให้เราคิด
อุ้ยพี่เหมือนกับเจาะให้หนูไปทางนั้นน่ะหนูก็เขินสิ หนูยังไม่คิดไกลขนาดนั้นนะคะ
เราไม่ฝันว่าเหรอติช่าว่าแบบเราอยากมีงานแต่งงานในฝันอะไรเงี้ยเรามีไหม
ไม่ค่อยฝันอะค่ะรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแน่นอนในกับหนูในอนาคตแต่หนูไม่รู้ว่าตอนไหนกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เลยคืออยู่อย่างนี้โอเคแล้ว อ่า
อ๋อ ไม่รู้ว่าจะเป็นใคร
อาจจะเป็นเขาก็ได้พี่ก็อย่าทำให้หนูไปทางอื่นสิ ไม่งั้นเดี๋ยวเราแยกกันต้องกลับไปทะเลาะกันใหม่อะเนี่ย
อ่า
ค่ะโอเคค่ะ
ถ้าสมมติเขามาคุกเข่าขอติช่าแต่งงานเลย
ปลอมไหม
no
เอาก็อาจจะเซอร์ไพรส์
เราก็โนเลยเหรอ
ไม่พูดหนูแบบ
ก็ได้
no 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 ค่ะยังไม่พร้อมค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูอยากจะแต่งงานขนาดนั้นหรือเปล่าคะ คือแบบไม่ได้แค่กับเขานะแต่หนูไม่รู้ว่าหนูอยากแต่งงานหรือเปล่าขนาดนั้นนะคะ ค่ะ
แต่ตอนนี้คือ happy มาก
yeah
อะไรทำให้เราคิดว่าการแต่งงานแบบมันยังไม่ถึงจุดที่เราต้องแต่งงานเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็เหมือนเราอยากพร้อมที่จะแต่งงาน
อ๋ออ๋อคือหนูไม่เคยพร้อมที่จะแต่งงานเลยค่ะตั้งแต่เกิดมา ไม่เพราะว่าไม่เหมือนกับว่าถ้าเกิดดูสถิติแล้วว่าประมาณ50%ของการแต่งงานก็มีการหย่าร้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อไม่หนูไม่รู้หนูเชื่อมัน100%หรือเปล่าแต่มันก็สวยงามดีมันก็ได้สนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าหนูอาจจะไม่ถึงอายุหรือเปล่าพอถึงอีกช่วงหนึ่งอาจจะแบบโอ้ my god ฉันอยากแต่งงานฉันอยากมีลูกฉันอยากพอตอนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่หนูยังไม่ถึงตรงนั้นนะคะ
ถือว่าคนนี้ดีที่สุดไหมคะตอนนี้
ๆตั้งแต่มีแฟนมา
ตั้งแต่มีแฟนมา
หนูจะไม่เปรียบเทียบแฟนค่ะหนูกลัวคนเก่าเสียใจคนใหม่ ไม่หนูไม่ได้อยากเปรียบเทียบว่าอ๋อคนนี้ดีกว่าตรงนี้คนนี้ไม่ค่ะทุกคนดีอย่างที่เขาเป็นนะคะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ